สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ห้องอาหาร Dragon นะคะ โรงแรม Miracle Grand Convention Bangkok ตรง Laksi ค่ะ เราจะพาไปกินเป็นอาหารจีนเก่าแก่ดั้งเดิมกัน ห้องอาหารนี้เนี่ยเปิดมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ บุ๊งเองก็เคยกินตั้งแต่เด็กๆมากินกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ห้องอาหารเปิดมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะคะ ถ้ามื้อเที่ยงจะเริ่มที่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ แล้วมื้อเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่ม อาหารกินเล่นก่อนนะคะ อันนี้คือหัวไชเท้าดอง กรอบมาก รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะจ๊ะ แล้วก็มีเผ็ดเล็กน้อยน้อยมากๆ เมนู signature ของที่นี่ก็คือเป็ดปักกิ่งค่ะ มาที่นี่คือห้ามพลาดเลยนะคะ เห็นไหม โอ้โห ดู ไม่มีมันเลยอ่ะ เป็นแผ่นแป้งที่ใช้สำหรับห่อ อันนี้ก็คือจะนึ่งมาเรียบร้อย มีแตงกวาต้นหอมแล้วก็น้ำจิ้มค่ะ ถ้าใครอยากจะใส่พริกน้ำส้มเขาก็จะมีให้ต่างหากนะคะ วิธีการกินเป็ดปักกิ่งนะคะ เตรียมแผ่นแป้ง หนังเป็ด ใส่ผักตามชอบ คือบุ๊งอ่ะชอบใส่แตงกวาอย่างเดียว
ทำไมไม่ใส่นี่ด้วยอะ
ก็ชอบกินแตงกวา
หาย
ใส่สองชิ้นเลยก็ได้ อืม ใส่พริกสักหน่อยนะคะ แล้วก็ราดซอสค่ะ นะพับปลายหน่อยนะ ซอสจะได้ไม่หกนะ อืม Very good <laughs> หนังเป็ด กรอบบางมาก ไม่มีมันลงเหลือเลยดีมากจริงๆค่ะ ทีนี้ตัวซอสเนี่ยมันจะออกหวานเค็มถูกไหม ถ้าเราอยากจะให้มันมีรสเปรี้ยวนะคะ ใส่พริกน้ำส้มลงไปเลยค่ะ ส่วนเนื้อเป็ดเนี่ยสามารถนำไปทำอาหารได้หนึ่งอย่าง บุ๊งสั่งเป็นเมี่ยงเป็ดมาค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักกาดแก้วนะคะ เวลากินก็เอาผัก แล้วก็ห่อด้วยตัวเมี่ยงแล้วก็กินนะนะ หรือจะกินเปล่าๆก็ได้ไม่ติด ด้านบนเนี่ยเขาโรยด้วยถั่วลิสงคั่ว ตำด้วยอะ เมี่ยงเป็ดก็คือแบบเอาเนื้อเป็ดไปสับแล้วก็ผัดแห้งค่ะ ใส่แครอทมีเห็ดหอมนะ อืม อืม ที่นี่ทำเมี่ยงเป็ดได้ดีนะคะ ผัดได้แห้งไม่มัน แต่เนื้อเป็ดเนี่ยยังคงความนุ่ม หมูกรอบฮ่องกงค่ะ เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับซอสแบบสไตล์ซีอิ๊วหวาน แล้วก็มีมัสตาร์ดนะ อืม อืม หนังกรอบมาก
Mustard, mustard.
เหรอ ตัวซอสนี่จะออกก็คือหวานนำอะนะเอามาเสิร์ฟก็ได้ อืม อร่อย <laughs> ชิมดูแล้วจะรู้ว่ามันกรอบยังไง หนังกรอบเนาะ
อือฮึต่อไปครับ
อืม กระเพาะปลาผัดแห้งค่ะ กระเพาะปลาเนี่ยนะคะ ไปผัดกับถั่วงอกมีไข่แล้วก็เห็ดหอมค่ะ ในนี้ใส่ต้นหอมด้วย เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับผักกาดแก้วนะคะ เวลากินคือจะกินเปล่าๆก็ได้ หรือจะห่อผักกินอย่างนี้ก็ได้นะ คือตัวนี้มันจะให้อารมณ์แบบสไตล์แบบผัดไข่แบบอาหารจีนอ่ะ กินง่ายๆ โฮมมี่เนาะต้นเนาะใช่ไหม
อือฮึ
อืม ติ่มซำเขาบอกว่าอันนี้เป็นเมนูที่ห้ามพลาดนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบค่ะ ก็คือแผ่นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ด้านในจะสอดไส้ด้วยกุ้งที่นำไปคลุกเกล็ดขนมปังทอดกรอบค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับซอส ซีอิ๊วแบบสไตล์จีนอะนะ ซึ่งมันจะออกหวานเค็ม
อืม
อือหือ ข้างในเป็นกุ้งแบบตัวๆเลยนะ เยอะมากเลยเห็นปะ อืม เสี่ยวหลงเปาค่ะ ที่นี่จะเสิร์ฟเข่งละห้าลูกเลยนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มก็จะเป็นขิงซอยค่ะ อยู่ในซอสเปรี้ยว วิธีการกินทำยังไง
เจาะก่อนซดน้ำ
ไหนลองดูชี้โอ๊ยอุ๊ยนี่น้ำพุ่งออกมาเลยอ่ะ ดูชี้
Yeah เราก็ซดเราก็ซดน้ำเราก็ซดน้ำ
นี่ไง เดี๋ยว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  อืม โหน้ำซุปอร่อยจัง คือเสี่ยวหลงเปาเนี่ยมันเป็นติ่มซำที่มีน้ำซุปอยู่ข้างในนะคะ เขาถึงได้เสิร์ฟมาในถ้วย
แล้วก็ต้องจิ้มซอสด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้เรากินแบบไม่จิ้มก่อนนะ ข้างในจะเป็นไส้หมูที่ปรุงรสไปแล้วนะคะ จริงอ่ะกินกับขิงมันจะเพิ่มความแบบสดชื่นความหอมอ่ะ แล้วก็มี รสเผ็ดเล็กน้อยของขิง อือหือ แป้งนุ่ม ลูกใหญ่สะใจข้างในคือแบบเป็นหมูที่ปรุงรสมารสชาติกำลังดีนะคะ มันจะมีรสเค็มแล้วก็หวานนิดๆน้อยๆค่ะ ใส่ตัวซอสเปรี้ยวกับขิงซอสไปคือรสครบรสอร่อยค่ะ เมนูโปรดของออโต้ถูกต้อง
Yes.
กินเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
So this is number.
กรรเชียงปูผัดผงกะหรี่ คือมันเป็นส่วนผสมกุ้งอะค่ะ คลุมอยู่บนตัวกรรเชียงปูนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสผงกะหรี่ อยากจะบอกว่าติ่มซำเขาชิ้นใหญ่มาก อืม อืม มันจะมีความหอมของผงกะหรี่ แล้วก็รสเค็มนิดๆนะคะ หวานหน่อยๆ นี่ค่ะ กรรเชียงปู ปูอยู่ในนี้นะคะ
เอา เอา
<laughs> กินแยกกันแล้วกันนะ อืม ชิ้นมันใหญ่จริงๆนะเนี่ย อืม ฮะเก๋ากุ้งค่ะ ที่นี่เขาทำติ่มซำได้แบบเน้นกุ้งมากๆ ดูสิทีนี้เวลากินติ่มซำเนี่ยบุ๊งชอบใส่ไอ้พริกเนี่ย
อร่อย
อืม ชอบชอบ คือชอบมากกว่าใส่ไอ้เนี่ยค่ะ ชิคโช อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้น ลอกเลียนแบบได้ อุ้ย อือหือ แป้งนุ่ม แล้วก็ไม่หนามากนะคะ ข้างในนี่คือเนื้อกุ้งล้วนๆ เน้นๆเลยค่ะ เกี๊ยวปูนึ่งนะคะ โห คือตัวเนี้ยแป้งห่อเป็นแบบเดียวกับฮะเก๋านะคะ ก็จะนุ่มๆ ข้างในจะเป็นกุ้งผสมกับเนื้อปูค่ะ เช่นเคย นี่ใส่สิ่งนี้ ขนมจีบกุ้ง กุ้งแน่นมากค่ะ บอกเลย ขนมจีบกุ้งกระจกค่ะ เราไม่ได้สั่งมาเข่งเดียว เราไม่ได้สั่งสองเข่ง แต่เราสั่งมาสามเข่งเลย ความต่างคือดู นี่ อันนี้ขนมจีบกุ้งใช่ไหม เราก็เห็นกุ้งแบบอยู่ทั้งด้านบนด้านใน ส่วนตัวนี้เนี่ย double กุ้งขึ้นมา on top อีกเห็นปะ
อ๋อ
นี่ไง เห็นยังเนื้อกุ้งข้างบนทั้งตัวเลย เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ มา ไข่ปลาแซลมอนด้วยค่ะ ขนมจีบกุ้งแบบ another level อ่ะ ใหญ่มาก อือพอกินเข้าไปเนี่ย มันได้กลิ่นไอตัวไข่ปลาแซลมอนด้วยอ่ะ คนละรสชาติกับตัวขนมจีบกุ้งธรรมดานะ เกี๊ยวผักขมหอยเชลล์ค่ะ หืม แป้งนุ่มมากจริงๆนะ คือข้างในก็จะมีแบบ มีผักขมผสมกับตัวหอยเชลล์แล้วก็มีเนื้อกุ้งด้วยค่ะ ปลาเก๋านึ่งซอสเสฉวนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาล้วนๆเลยนะคะ มีตัวไอเนี่ยบล็อกชอยมาด้วย อันนี้คือปลาล้วนๆเลยค่ะไม่มีอย่างอื่นผสมเลยตัวซอสเนี่ยจะออกแนวหวานแล้วก็เค็มนะคะแล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆค่ะมีกลิ่นหอมแบบ พริกเสฉวนอะปลายๆไม่ได้เผ็ดมากค่ะหอยเชลล์นึ่งซอสพริกไทยดำจักรพรรดิ เอ็กซ์ โอ บรอกโคลีอันนี้เป็นหอยเชลล์อันนี้เป็นกุ้งเนี่ยหอยเชลล์เห็นไหม หยิบได้แต่บรอกโคลี <laughs> อืม เนี่ยดู ตัวนี้ก็คือจะเป็นซอสที่มีกลิ่นหอมพริกไทยดำโดดขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นซอส เอ็กซ์ โอ มันก็จะเป็นแบบแนวแบบมีพริกกระเทียมทีนี้ตัว texture ของกุ้งเนี่ยตัวเนี้ยจะแน่นกว่า อันนี้ซึ่งมีหอยเชลล์มาทำให้ texture มันนุ่มกว่าค่ะซาเปาสั่งมาสามอย่างค่ะ ลาวาไข่เค็ม หมูแดง แล้วก็ไส้ครีมซาเปาไส้หมูแดง
โอ้
โอเว่นเป็นคน request โอ้โห นี่ค่ะ อืมแป้งนุ่มมากไส้หมูแดงก็จะออกหวานเค็มนะคะซาเปาหมูแดงอร่อย ซาเปาไส้ครีมค่ะอันนี้เป็นครีมคัสตาร์ดนะ
โอ้
อืม อร่อยมากไม่หวานมากด้วยให้ชิ้นนี้ให้แค่นี้
อ๋ออยากอยากอยากชิ้นใหญ่
ให้แค่นี้อันนี้ให้โต๊ะอ่ะโห
<laughs> No, it's mine. โอ้
ลาวาไข่เค็ม
โอ้
อือหือ อร่อยมากหวานเค็มกำลังดีไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไปแป้งนุ่มอร่อยมาก อืมเมนูของทอดต่างๆนะคะ ขนมผักกาดทอด ฟองเต้าหู้ทอด กุ้ยช่ายทอด เผือกทอดเริ่มจากขนมผักกาด ขนมผักกาดเนี่ยทำจากอะไรรู้ไหมลูก
แก้ว
ทำจากหัวไชเท้าจ้ามันก็คือเป็นแบบหัวไชเท้าอะค่ะไปผสมกับแป้งแล้วก็เครื่องต่างๆนะก็จะมีถั่วลิสงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาทำเป็นแบบเป็นเป็นเค้กนึ่งสไตล์จีนนะคะเดี๋ยว อืม คือบุ๊้งเป็นคนชอบกินขนมผักกาดไปร้านอาหารจีนนะสั่งทุกที่เลย ที่นี่เนี่ยก็คือมันนุ่มนะคะไม่แข็งไม่แห้งแล้วก็มีรสชาติ หวานหน่อยๆทอดในกระทะแบบกระทะแบนน้ำมันน้อยๆอะค่ะมันก็เลยจะกรอบด้านนอกด้านในนุ่มนะ ฟองเต้าหู้ทอดก็คือข้างในเป็นไส้กุ้งเห็นไหมถ้าตัวเนี้ยจะกินกับ น้ำจิ้มบ๊วย อื้อหือ กุ้งแน่นมาก กุ้ยช่ายทอด ข้างในก็จะเป็นไส้กุ้งนะคะ แล้วก็จะมีกุ้ยช่ายทีนี้ตัวนี้ให้กินกับซอส อันนี้เขาบอกว่าเนี้ยซอสอะไรอ่ะ เป็นซอสแบบกุ้ยช่ายอ่ะ มันจะมีพริกด้วยแล้วก็เปรี้ยวๆหน่อยค่ะ เผือกทอดของเราอ่ะข้างในนะคะ เป็นไส้มีหมูกับกุ้งค่ะนำไปผัดผงกะหรี่นะคะ รสเค็มนำไม่หวานนะคะ ถ้าจะหวานเนี่ยคือต้องจิ้มไอตัวซอสเนี่ยหวยเนี่ยเพิ่มรสหวานเข้าไป อันนี้คือข้าวผัดไก่ปลาเค็มนะคะ คือสังเกตสีนะ เอาไข่อะเคลือบตัวข้าวได้ดีเลย ข้าวผัดข้าวผัดได้แห้งมากเลยค่ะ ตัวปลาเค็มที่ใส่มามันไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะเกินไปนะ มันไม่ได้เค็มโดดเลยอ่ะ อืม
But you're eating rice from a bowl, shouldn't you use chopsticks?
เราเป็นคนไทยใช้ช้อนกินข้าว
Oh yeah, right.
<laughs>
But we are of Chinese descent. <laughs>
ขนมหวานนะคะ ก็คือเผือกกวนกะทิแปะก๊วยค่ะ อันนี้เสิร์ฟแบบอุ่นนะ จะมีเผือกใช่ไหมแปะก๊วย สาคู อยู่ในน้ำกะทิมีมะพร้าวอ่อนค่ะ หืม รสชาติไม่ได้หวานเกินไปด้วยนะคะ คือให้อารมณ์เหมือนแบบ คล้ายๆเรากินโอนิแปะก๊วยแต่ว่าไม่ใส่ไอเนี่ยข้าวเหนียวอ่ะ อร่อยอ่ะ โอ้ชอบมาก อืม เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด สาม อันดับแรกก็คือ อันดับหนึ่งยกให้เป็ดปักกิ่งค่ะ อันดับสองยกให้ขนมจีบกุ้งกระจก อันดับที่สามนะคะ ยกให้ซาลาเปาค่ะ เลือกไม่ได้ค่ะ ชอบทั้งสามอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวลาวาไข่เค็มคัสตาร์ดหรือว่าตัวหมูแดงค่ะ อร่อยทั้งสามอย่าง ออโต้ล่ะลูก
นี่ครับนี่ครับ
อันดับหนึ่งคือ
อาทาดา
เสี่ยวหลงเปา อันดับสอง
This one เกี๊ยวหลากุ้งกรอบ
อันดับสาม เมี่ยงเป็ดนั่นเองไม่ชอบอะไรครับอันดับหนึ่ง
หมูกรอบครับ
หมูกรอบหมดไปแล้ว อันดับสอง
ข้าวผัดครับ
อันดับสาม
ซาลาเปาครับ
ชอบอันไหนเป็นพิเศษเปล่า
หมูแดงกับครีมครับ
ถ้าไงเดี๋ยว Boonk ออโต้แล้วก็โอเว่นจะกินกันต่อแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย